ครับช่วงสุดท้ายของที่นี่ K-Station ในวันนี้แล้วครับเป็นช่วงของทุกเขาปัญหาเราครับ
ค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รายงานสถานการณ์ภัยแล้งมีแล้ว 9 จังหวัดนะคะ ซึ่ง 7 จังหวัดได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือว่าฝนทิ้งช่วงนั่นเองค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เปิดเผยสถานการณ์ภัยแล้งว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2555 ไปจนถึงปัจจุบันมี 9 จังหวัด 64 อำเภอ 435 ตำบล 4,467 หมู่บ้าน ได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์ สกลนคร อุดรธานี บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพู มุกดาหาร อำนาจเจริญ และจังหวัดมหาสารคามขณะนี้ได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ซึ่งพื้นที่บางแห่งนะคะเป็นพื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือว่าฝนทิ้งช่วง 7 จังหวัดค่ะซึ่งมีทั้งหมด 52 อำเภอ 338 ตำบล 3,349 หมู่บ้านนะคะได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์ สกลนคร อุดรธานี บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพู และจังหวัดมุกดาหารค่ะ ส่วนสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำข้อมูลกรมชลประทานณวันที่ 4 พฤศจิกายน 2555 นะคะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศมีปริมาณน้ำทั้งหมด 51,928 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 74 ของความจุทั้งหมดน้อยกว่าปี 2554 ประมาณ 14,301 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนปริมาณน้ำไหลลงอ่างทั้งหมดในวันนี้นะคะมี 73.15 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำระบายในวันนี้ 139.94 ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำภูมิพลและอ่างเก็บน้ำสิริกิติ์มีปริมาณน้ำในอ่างทั้งหมด 8,618 และ 6,559 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าคิดเป็นร้อยละ 54 และ 69 ของความจุอ่างทั้งหมดตามลำดับค่ะ โดยมีปริมาณน้ำทั้งสองอ่างนะคะรวมกัน 15,177 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำระบายรวมกันทั้งสองอ่างวันนี้ 39 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้สภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ในเกณฑ์มากกว่า80%จำนวน 9 อ่างนะคะนั่นก็คือกิ่วคอหมาลำพระเพิงป่าสักชลสิทธิ์ทับสลานะคะศรีนครินทร์วชิระลงกรณ์คลองศรียัดหนองปลาไหลแล้วก็ที่ประแสนะคะส่วนสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ในเกณฑ์น้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ30%มีจำนวน1อ่างนั่นก็คือเขื่อนลำปาวนั่นเองค่ะ
ครับจากในเรื่องของภัยแล้งนะครับทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับสั่งการเร่งให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเบื้องต้นส่งเครื่องจักรชุดเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับแล้วก็ชุดซ่อมระบบประปาเครื่องสูบน้ำตลอดจนรถบรรทุกน้ำให้การช่วยเหลือแล้วครับ นายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์ภัยแล้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์สกลนครอุดรธานีบึงกาฬและหนองคายรุนแรงมากและมีนโยบายและมีแนวโน้มจะขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ดังนั้นจึงได้สั่งการให้กรมทรัพยากรทางน้ำบาดาลจัดเตรียมอุปกรณ์และเครื่องจักรเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้แก่ประชาชนประกอบด้วยชุดเจาะบ่อน้ำบาดาลจำนวน 88 ชุด ชุดเป่าล้างทำความสะอาดบ่อน้ำบาดาลจำนวน 79 ชุด ชุดซ่อมระบบประปาเครื่องสูบจำนวน 64 ชุด เครื่องสูบน้ำบาดาลสำรอง 612 ชุด ชุดสำรวจธรณีฟิสิกส์จำนวน 17 ชุด ชุดปรับปรุงคุณภาพน้ำเคลื่อนที่จำนวน 18 ชุด รถบรรทุกน้ำจำนวน 110 คัน นอกจากนี้ยังได้เตรียมบ่อน้ำบาดาลที่สามารถใช้บรรเทาปัญหาภัยแล้งจำนวน 151,604 บ่อ ระบบประปาบาดาลทั่วประเทศจำนวน 34,900 ระบบ จุดจ่ายน้ำถาวรจำนวน 100 แห่ง ระบบน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียนทั่วประเทศ 2,010 ระบบ โดยมีโรงเรียนในโครงการน้ำโรงเรียนที่พร้อมเป็นจุดจ่ายน้ำสะอาดให้ความช่วยเหลือทันทีเมื่อเกิดภัยพิบัติจำนวน 413 แห่งพร้อมกันนี้ได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่อุปกรณ์และก็เครื่องจักรขนาดใหญ่พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภครวมถึงน้ำเพื่อการเกษตรด้วยครับ
ก็ต้องเร่งบรรเทาทุกข์กันต่อไปนะคะมี 7 จังหวัดที่หนักหนาสาหัสจริงๆอย่างที่ได้รายงานไปทีนี้เรามาดูในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดทุกข์กับผู้บริโภคกันบ้างนะคะในช่วงเพื่อนผู้บริโภคค่ะ
ครับ ใช่ครับ
สคบนะคะเตรียมที่จะของงบประมาณจากกสทช.จำนวน70 ล้านบาทค่ะเพื่อที่จะกำกับดูแลและก็สร้างความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคนะคะหลังจากที่ตรวจสอบพบมีการโฆษณาเกินจริงผ่านโทรทัศน์แล้วก็วิทยุเป็นจำนวนมากค่ะ นายจิรชัยมูลทองโร่ยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเปิดเผยว่าสคบเตรียมที่จะส่งหนังสือถึงคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณจำนวน 70 ล้านบาทดำเนินโครงการกำกับดูแลและสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคด้านโฆษณาหลังจากที่พบว่าการโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์และวิทยุในปัจจุบันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องและไม่ได้ถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเพราะบางโฆษณาอาจขายสินค้าที่ผิดกฎหมายรวมถึงโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงผู้บริโภคดังนั้นสคบจึงจำเป็นที่จะต้องเร่งเข้ามาควบคุมไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นค่ะ โดยการขอสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้นะคะสคบจะดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายกระจายในภูมิภาคทั่วประเทศแบ่งเป็นการอบรมสร้างความเข้าใจในกลุ่มเจ้าหน้าที่ภาครัฐในท้องถิ่นเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันให้มีส่วนร่วมในการติดตามตรวจสอบเฝ้าระวังการพบการโฆษณาที่เข้าข่ายว่ากระทำความผิดสามารถแจ้งมายังสคบได้การให้ความรู้กับผู้ประกอบการสินค้าผู้ผลิตโฆษณาให้รับทราบข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องสำหรับส่วนสุดท้ายก็คือการให้ความรู้กับภาคประชาชนทั่วไปโดยจัดเจ้าหน้าที่จากภาครัฐและสถาบันการศึกษาเข้ามาให้ความรู้กับประชาชนค่ะ
ครับสำหรับผู้บริโภคอย่างเราก็เมื่อดูสื่อต่างๆหรือว่าโฆษณาก็ต้องใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนนะครับในการตัดสินใจซื้ออะไร
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับช่วงต่อมาครับเป็นช่วงของเกษตรพยากรณ์ครับ สภาพอากาศในช่วงสัปดาห์นี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางของประเทศจีนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ครับทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นและ มีหมอกในตอนเช้านะครับสภาพอากาศแบบนี้จะมีผลอะไรกับการเกษตรไปดูในเกษตรพยากรณ์ครับ
สภาพอากาศภาพรวมของประเทศไทยในช่วงสัปดาห์นี้ ระหว่างวันที่ 4-7 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้มีฝนกระจาย ส่วนในช่วงวันที่ 8-10 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีหมอกหนาในบางพื้นที่ สำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือกับสภาพอากาศของเกษตรแต่ละภาคนั้นภาคเหนือในระยะนี้เป็นช่วงต้นฤดูหนาวจะมีหมอกและน้ำค้างในตอนเช้าเกษตรกรไม่ควรตากผลผลิตทางการเกษตรไว้กลางแจ้งข้ามคืนเพราะจะทำให้ผลผลิตเปียกชื้นและเสียหายได้ อีกทั้งในช่วงนี้ปริมาณน้ำระเหยมีมากประกอบกับปริมาณฝนมีน้อยเกษตรกรที่ปลูกสตรอเบอรี่ควรดูแลให้น้ำอย่างเพียงพอเพราะหากขาดน้ำจะทำให้สตรอเบอรี่ชะงักการเจริญเติบโตผลผลิตลดลง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะนี้อากาศแห้งประกอบกับปริมาณฝนที่มีน้อยเกษตรกรควรคลุมพื้นที่เพาะปลูกด้วยวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเช่นฟางข้าวใบไม้และหญ้าแห้งเพื่อลดการระเหยของน้ำและสงวนความชื้นที่บริเวณผิวหน้าดิน ภาคกลางสำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ในระยะนี้ควรดูแลอุณหภูมิภายในโรงเรือนอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงปรับตัวไม่ทันทำให้อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายเนื่องจากระยะต่อไปปริมาณฝนจะลดลงพื้นที่การเกษตรอยู่นอกเขตชลประทานเกษตรกรควรเลือกปลูกพืชที่อายุการเก็บเกี่ยวสั้นและใช้น้ำน้อย สำหรับพื้นที่ที่ฝนไม่ตกสภาพอากาศแห้งผู้ที่ปลูกไม้ดอกควรระวังและป้องกันศัตรูพืชจำพวกปากดูดเช่นเพลี้ยและไรต่างๆ ภาคตะวันออกในระยะนี้อากาศแห้งประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่มีน้อยเกษตรกรควรคลุมพื้นที่เพาะปลูกด้วยวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เนื่องจากระยะต่อไปปริมาณและการกระจายของฝนจะลดลงผู้ที่ปลูกไม้ผลควรระวังและป้องกันศัตรูพืชจำพวกปากดูดซึ่งจะดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้ต้นทรุดโทรมส่งผลต่อการแตกตาดอกของพืช ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในระยะนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางพื้นที่เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว สำหรับพื้นที่การเกษตรที่อยู่ในที่ลุ่ม เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูกเพื่อป้องกันมิให้น้ำท่วมขังบริเวณโคนต้นพืชนานทำให้รากพืชขาดอากาศและตายได้ ภาคใต้ฝั่งอันดามันทางส่วนฝั่งตะวันตกยังคงมีฝนตกชุกเกษตรกรที่ปลูกพืชสวนควรดูแลสวนให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดความชื้นภายในสวนป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์
ครับและนี่คือทั้งหมดในที่นี่ K-Station วันนี้นะครับแต่ก่อนจากกันไปคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเข้าร่วมสนุกกับทางรายการได้โดยการส่ง
ค่ะ
SMS เข้ามาที่ 468 9110 ครับมาร่วมรับ เสื้อยืดจากทาง K-Station กันครับ
ใช่ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนและก็ทีมงานต้องขอบคุณเครื่องสำอางจาก MTI ธนาคารธกส.รวมไปถึงคูบูต้าด้วยนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ